วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวแป้งจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจับโปเกมอนที่รัชดากัน นะคะ เอ็ม อาร์ ที ศูนย์วัฒนธรรมค่ะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นออฟฟิศของแป้งเองนะคะ แล้วแป้งเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปจับโปเกมอนนะคะ แต่ตอนนี้เราเจอแล้วค่ะตัวหนึ่ง ตัวนี้โหดมากค่ะ มีรอยบากด้วย monster ตัวนี้ชื่อว่าบ็อกบอย เนี่ยมันมีตัวนี้ด้วยอ่ะ ไอตัวเนี้ยที่มันมีเปลือกหอยอยู่ข้างหลังอ่ะ ตัวนี้เก่งมากเลยนะ นี่นะคะ เดี๋ยวแป้งจะไปหาเจ้าตัว Slow Ball เนี่ยนะคะ ซึ่งไอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดพิกัดประมาณเก้าโมงสามสิบสามนะคะ แอปนี้มีชื่อว่า Pokemon Radar ค่ะ เพื่อนๆลองไปหาโหลดดูได้นะ แป้งไม่รู้ว่าแป้งจะไปทันหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพิกัดไว้นะคะ ตรงนี้ โอเค จากนั้นแล้วก็ walk ไป โอเค start เราจะเดินไปตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ นี่ดูเราอยู่ใกล้ๆหนองน้ำนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ แล้วเราก็เจอกับคอย <laughs> คอยคิงอยู่ในแบบหนองน้ำเหม็นเน่าจำไว้นะเพื่อนๆทุกคน ทำไมมันดูไกลอ่ะ ดูดิ อยู่แถวๆบิ๊กซีเลยเหรอ เรามาผิดทางเหรอเนี่ย แอปนี้นี่มันทำให้เราเวียนเวียนหัวจริง มันหายไปแล้วอ่ะ เนี่ยในแอปมันบอกมันหายไปแล้ว แต่ว่าในตัวโปเกมอนอ่ะ มันบอกว่ามันยังอยู่ คือแม่ไม่เข้าใจอ่ะ เป็นไงบ้างลูก วันนี้มีคนมาจับลูกหรือยัง สถานที่ลับนะคะ ของคนจับโปเกมอน
กูเจอแล้ว ทำไมไม่เจอ โปเกมอนมันเกิด
เกิดอะไรตรงนั้น
นี่นี่
เฮ้ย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 
อ้าวไม่ได้จริงเว้ย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นก่อนนะเอาให้มันกินก่อนโอ้
ใส่เบอร์รี่ก่อนใส่เบอร์
เออเชื่องเชื่องโอ้ยอย่าเพิ่งตีลูกใจเย็นเราคนไทยด้วยกัน โอ้โหเป็นไงล่ะไนท์ด้วย เข้าไปดิครับ อื
อย่าสั่นเยอะ
ม กดกดรัวกดรัวมันไงเรียบร้อย
เฮ้ยตัวเท่าไหร่อ่ะมันอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยด้วยอ่ะ
เออมันอะไรเอ่ย
เจอแต่คอยคิง
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะฮะ
อุ้ยตัวใหม่ด้วย
ว่า ซี พี เท่าไหร่
โอ้โห
โอ้ยยังโหด
อุ้ย
นี่สิ่งที่เราจะทำกับโปเกมอน ซี พี ขนาดนี้นะครับกดตรงนี้นะฮะแล้วก็กด
เอ้ย เอาจริงเหรอ
นี่นะครับเอาไว้ให้เขาให้เขาอยู่กับ
โคตรเถื่อน
ให้เขาอยู่กับด็อกเตอร์ นะครับ
นี่นะคะคือโทรศัพท์ของคนที่ลบตัวเก้าร้อยไปเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูโปเกมอนของเขากันค่ะ เขาเลี้ยงแต่นกค่ะชีวิตเขานกทั้งชีวิตเลยนะคะเนี่ย
เออนกล้วน ฉันจะเป็นเจ้าของยิมสัตว์ปีกให้ได้
ตอนนี้เราเจอกับนี่เลยค่ะ แมงกะพรุนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เบอร์รี่ไปก่อน นี่มาแล้ว โอ้ รู้สึกรักเธอยังบอกไม่ถูก นี่แน่โอ้โหยไม่มีทาง ฉันไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่ได้ไม่ยากโอ้ย ซึ่งเบอร์รี่นี้นะคะ ถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เกิดความรักค่ะ monster เนี่ยมันจะรักเรานะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยจับมันได้ง่ายขึ้น และแล้วนะคะ เราก็ได้มาแล้ว วู้ มาแล้ว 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 ตัวนี้นะคะ เราจะใส่เบอร์รี่ไปค่ะ เบอร์รี่ ตัวนี้เนี่ย ซี พี เยอะมากเลยนะคะ โอ้โห มา เย่ ข้างหลังแบบได้แน่นอน มาแล้ว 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 เอาได้แล้วนะคะ งูทำมาหากินของพี่อิ๋วค่ะ ตัวนี้เนี่ย ซี พี ตั้ง สามร้อยยี่สิบสี่ แน่ เราเจอยิมนะคะที่ X ขนาดค่ะ อุ๊ย แต่ก่อนที่เราจะไปยิม เราฝากไข่เราฟักแล้ว มา อืม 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 โอ้โห ได้มาแล้วนะคะ ตัวหินค่ะ ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราอัปเกรดอีกหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอตียิมก่อนค่ะ คนที่ ยึดยิมอยู่นะคะ นั่นก็คือทีมสีแดงนั่นเอง มาเข้าไปดู ทีมสีแดง ทีมสีแดงนะคะ ตัวที่เก่งสุดประมาณ เก้าร้อย ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเราจะสู้เลย ตัวเราเก่งไม่มากหรอก แต่ว่า นี่เลย เอาคันหูสู้ นี่นะคะ เราจะใส่เข้าไปก่อนปุ๊บ จากนั้นนะคะ ไปเลย คันหูลูกแม่ ไหน มา ตัวไหนที่ว่าเก่ง อ่า ตอนแรกเราเจอนกนะคะ มา โจมตี โจมตี เอ้ย หลบ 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 อุ๊ย จริงๆเราตีอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ นกเนี่ยมันตีเราเลือดของเราค่อนข้างโหดเลยทีเดียว นี่พันดุ พันดุ อืม เรียบร้อย ตัวต่อไปมา วันนี้ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อย เดี๋ยวนะ อึช นี่ ใส่ ใส่ skill ใส่ โอ้โห อีกตัวหนึ่ง อืม ตัวนี้ดูเหมือนจะเป็นธาตุน้ำนะคะ เอ้ย โอ้โห อ๋อ มาค่ะ ตอนนี้ เอาแป้งได้ยิมแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยตัวแป้งอยู่ที่ยิม X ขนาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีใครเนี่ยมาล้มยิมของเราหรือเปล่านะ ต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่ายึดแล้ว คนยึดไปอีกแล้วอ่ะพี่ป๊อก ดูคนที่ยึดเรานะคะ คือตัวด้วงค่ะ แล้วก็มีตัวนี้อีกแล้ว แล้วก็มีหนอน หนอนสามสิบสี่ นี่มันน่าตีมากเลยนะเนี่ย อุ้ยแถวนี้ PokéStop เยอะมากๆเลยค่ะ เราต้องไปแถวนั้นนะคะ มีคนโปรยซากุระไว้นั่นโกดักมาแล้ว โกดักมาแล้ว
ใช่ป่ะ
มาโกดักอ้วนมาแล้วครับ
หิว ตรงเสานั่นเลยป่ะ
จะหมุนนะคะปึ๊บปึ๊บเอะไม่เอายายาไม่รู้จะ <laughs> รู้จะบ้างว่าฉันคือใคร อืม นี่โดนไปทีนึง เขาบอกว่ายิ่งหมุนนะคะ จะยิ่งจับได้ แต่แป้งไม่เห็นว่ามันจะจับได้สักทีนึงสองอีกทีนึงก็ดักสาม yes ได้แล้ว สุดยอด เดี๋ยวเรามาตียิมเนีกว่ยแป้งคิดว่าเรามาถึงที่จตุจักรทั้งทีนะคะ เราต้องตียิมซะหน่อย ถึงตัวเราจะไม่เก่งมากนะคะ แต่เราต้องตีโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ มา ตัวที่เราจะไปตีคือ คันหู คันหู เฮ้ย เมื่อกี้แป้งกดคันหูไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรปูก็ได้ ปูได้เหมือนกัน มาครับ รัวๆนะคะ คือตอนแรกเนี่ยเราต้องสะสมเกรดให้ได้ก่อนค่ะปึ๊บยังได้อยู่ตัวนี้ ตัวนี้แป้งคิดว่ายังได้อยู่ ฝั่งนู้นนะคะฟาดน้ำมารัวๆ โอ้โห โอ้โห รัวๆค่ะ รัวๆ ใส่เกรดเข้าไป ใส่เกรดเข้าไป มีกี่อันใส่หมด ใส่หมด หนีบหมด หนีบหมด อือหือจะไม่รอดแล้วพ่นน้ำ มันพ่นน้ำฉี่ออกมา ยายอใครจะอยู่ ใครจะรอด มา อือหือ ไม่รอดไม่เป็นไร เรายังมีตัวนี้ ตัวนี้คือตัวไม้ถูพื้น ไม้ม็อบ ไม้ม็อบสู้ค่ะ มา ตัวต่อไป โอ้โห ธาตุน้ำมาสู้กับธาตุไฟ มีความ มีความเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด ไม่เป็นไร ใส่ skill ไปก่อน ใส่ skill ไป ใส่ skill ไปเรื่อยๆ คันหู use อือหือปลาทองธาตุน้ำมาเหมือนกันค่ะหน่อยสิลูก ไม่ตายเหรอ โอ้โห มันปล่อยก๊อกน้ำออกมาค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เหลือตัวสุดท้ายก็แพ้ซะแล้วนะคะ เมื่อแพ้ยิมมาแล้วนะคะ เราก็มาเพิ่มพลังชีวิตให้กับเจ้า monster ของเราค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มเกือบเต็มนะคะ เห็นไหม แล้วก็จะมีพวกสเปรย์อย่างเงี้ย สเปรย์ก็จะเพิ่มสองร้อยนะคะ สองร้อย ปึ๊บ เนี่ย ก็จะเพิ่มความรัก เลือดตัวแป้งก็ค่อนข้างเยอะอยู่ เราใช้ของให้หมดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าของเนี่ยเราสามารถ drop ได้จาก PokéStop เหมือนกัน ไปไม่ถึงไหนเลยค่ะ ตอนนี้เจอค้างคาวร่างสองแล้วอะ มา ตัวนี้ก็โอเคอยู่ ไม่โดน ขอตีแบบธรรมดากัน ไม่โดน ไกลไกล ปึ๊บ มา ได้ค้างคาวตัวนี้มันก็จะพ่น เขาเรียกว่าอะไร กระแสอะ กระแสอะไรสักอย่างเนี่ย ที่เป็นคลื่นพลังเสียงอะเนาะ ได้แล้วเห็นไหม ง่ายนิดเดียว ก่อนที่เราจะกลายร่างเจ้าโปเกมอนของเรานะคะ แป้งขอแนะนำค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยไปที่ item นี้ก่อนเลย ถ้าใครไม่มีเนี่ยต้องซื้อเลยนะคะ เพราะว่าในการพัฒนาร่างโปเกมอนเนี่ยเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆ ให้ใช้ Lucky Egg นี้ค่ะ ในการคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณสองไปเลย แบบนี้ทะแดน จากนั้นนะคะก็ไปที่ monster เลยค่ะเจ้าหนอนตัวนี้นะคะมี ซี พี ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกเลย ถ้าเรากลายร่างมันนะคะ มันจะมีพลังเพิ่มขึ้นค่ะ Evo Yes. โอ้โห จะได้เกิดแล้ว เพื่อนลอยขึ้นสู่นะสวรรค์ <laughs> จะบอกนรก <laughs> ลอยขึ้นไปค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็น ดักแด้น้อย เฮ้อดักแด้ นี่อย่างเจ้าปูนี้นะคะ แป้งมีเยอะแล้วค่ะ ซึ่งตัวที่เยอะที่สุดของแป้งเนี่ยคือ ซี พี สองแปดสาม ใช่ไหม ตัวนี้เนี่ยไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ส่งคืนให้ด็อกเตอร์เลย นี่ transfer นี่เลยปุ๊บ เราก็จะได้ลูกลูกอมมาทั้งหมด หนึ่ง เม็ดนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปพัฒนาร่าง monster ได้ ส่วนคนที่ต้องการเก็บเลเวลนะคะ แป้งแนะนำให้พัฒนาเจ้านกกับหนอนค่ะ เพราะว่ามันใช้เม็ด Evo เนี่ยน้อยมากๆ แถมยังได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะอีกด้วยนะคะ มา ฉันจะช่วยนายพัฒนาเลเวล ทำหน้าเข้มเข้าไว้ ลอยขึ้นไป จากนั้นฉันก็กลายร่างเป็นนกผมยาว วู้ฮู้ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าใช้ในการเก็บเลเวลซะมากกว่า เห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราจะ อีโวอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราต้องใช้เม็ดลูกอมเนี่ยถึง ห้าสิบ เม็ดเลย เอาล่ะ ต่อไปนะคะ แป้งจะพาเพื่อนๆเนี่ยมา อีโวตัวที่มันเด็ดๆบ้างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แป้งยังไม่เคยพัฒนาร่างที่ไหนมาก่อนเลยด้วย นั่นก็คือเจ้าโกดักนั่นเอง มา ไหนลองดูซิ แป้งเก็บเม็ด candy นะคะ ได้ทั้งหมด หกสิบแปด เม็ดแล้ว ใช้แค่ ห้าสิบ เท่านั้นเอง ไปดูกันเลย เฮ้อ แกจะพัฒนาฉันแล้วเหรอ โอ้ ฉันจะเริ่มไปอีกขั้นนึงแล้วสินะ ปึ๊บ ปึ๊บ และแล้วโกดักได้พัฒนาร่าง โอ้โห รู้สึกถึง ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยขึ้นไปเลยเพื่อน โอ้โห มาแล้ว และแล้วเจ้าโกดักก็กลายเป็น เป็ดครับ เป็ดสีฟ้า <laughs> น่ารักอะ ตัวนี้ ซี พี เท่าไหร่นะ เอาละครับ คุณได้โปเกเด็กตัวใหม่นะครับ ซี พี หนึ่งพันห้าสิบ โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ ซึ่ง monster ที่พลังเยอะที่สุดในตอนนี้นะคะ ขออัปเดตหน่อย นั่นก็คือเจ้าโกดักตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเจ้าพินเซอร์นะคะ แล้วก็เจ้าคันหู สามตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวเด็ดของแป้งนะคะ ครั้งหน้าเนี่ยแป้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปจับตัวอะไร แล้วจะมาพัฒนาร่างตัวไหนได้ ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พี่แป้งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าจ้ะ จุ๊บๆ